ผมไม่ใช่ฮีโร่ที่โลกอยากได้ และผมก็ไม่ใช่ฮีโร่ที่โลกต้องการด้วย แต่ผมคือฮีโร่ที่โลกมี ก่อนที่ลุงผมจะตาย เขาบอกว่าผมเป็นคนพิเศษ และผมจะพิสูจน์ให้เขารู้ว่า โอ้ย ผมจะสู้กับคนชั่วทุกคนและเป็นฮีโร่
อาชญากรสปูเดอร์แมนก่อเรื่องอีกครั้ง
โว้วเขาแปะรูปผมด้วย เฮ้ยผมมาช่วยคุณแล้ว ไม่นะสปูเดอร์แมนเฮ้ยเออเรือปากกู
สปูเดอร์แมนช่วยด้วย
แมรี่เจนบางทีผมคงไม่เหมาะกับเรื่องนี้
สปูเดอร์แมน
นายเป็นใครอ่ะ
ฉันคือเวนอม สปูเดอร์แมนยอดมนุษย์ไอ้แมงมุม